เปิดคลินิกทันตกรรมอยู่ อยากขยายสาขา แต่ไม่อยากเสี่ยงทำยังไง
เคยสงสัยไหมครับรถทันตกรรมเคลื่อนที่เนี่ยเขามีไว้ทำไม
หลักๆเลยก็คือเอาไว้เคลื่อนที่เข้าหากลุ่มเป้าหมายเขาครับ เช่นโรงงานที่เขาทำประกันสุขภาพไว้ โรงเรียน ชุมชน วัดที่อยู่ห่างไกล นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้ว ยังเป็นการ CSR ทำประโยชน์ให้กับสังคมของคลินิกด้วยครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ใครๆ ก็จะซื้อหน่วยบริการเคลื่อนที่แบบนี้ไปเปิดได้นะครับ ต้องมีคลินิกอยู่แล้ว มีใบประกอบวิชาชีพเสริมด้วย ที่เห็นเป็นรถแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างจะต้องเหมือนอยู่คลินิกเลย นอกจากจะมีเก้าอี้ทันตกรรมฟอกอากาศ air clean ต้องดีด้วย มือต้องสะอาดมีที่อบเครื่องมือ กล่องเก็บเครื่องมือต่างๆ จะต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับ การสั่งสเปคของรถเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าของคลินิกนั้นๆ จะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยหรือว่าเป็นเด็กในโรงเรียน ทางมีโชครุ่งเรืองกิจเขาจัดได้หมดเลยนะครับ ขอแค่เข้ามาคุยกันเท่านั้นแหละสำหรับคนที่มีเก้าอี้ unit อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นได้ ซึ่งที่ให้ดูอยู่เนี่ยนะครับเป็นหน่วยบริการแบบ mini trailer เอารถกระบะมาลากครับกับอีกแบบหนึ่งคือแบบนี้จะเป็นตู้วางบนรถ4ล้อ ซึ่งตอนนี้ที่นิยมใช้กันก็คือ Hilux Champ ครับ ระบบแอร์ระบบดูดอากาศปั๊มลม ปั๊มน้ำจะวางอยู่ทางส่วนหัวด้านบน จะไปอยู่ด้านหลังอย่างเดียวครับคลินิกไหนนะครับที่มีแผนจะทำ CSR ต้องการขยายกลุ่มลูกค้าไปตามโรงงานโรงเรียนวัดหรือตามชุมชนต่างๆ ก็เอาโมเดลนี้เป็นต้นแบบก็ได้นะไปทดลองตลาดก่อนครับเรื่องสเปคของภายในรถเนี่ยคุยได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดจัดเต็มแบบนี้มีครบทุกอย่างเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 2.9 ล้านบาทครับ เหมือนได้สาขามาเพิ่มอีกสาขาหนึ่ง สามารถเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้ และทางมีโชครุ่งเรืองกิจเขาไม่ได้เก่งแค่ต่อรถทันตกรรมอย่างเดียวนะครับเขายังมีรถ food truck ที่เขาชำนาญมากๆ มีรถเทรลเลอร์ด้วย เทรลเลอร์ร้านกาแฟนี่ต่อมาเกือบครบทุกแบรนด์แล้วนะครับ รถกระบะแชมป์อยากต่อตู้เพิ่มไม่ว่าจะเป็นตู้ทึบหรือตู้เปิดข้าง บริษัทมีโชครุ่งเรืองกิจอู่ต่อรถที่ใหญ่ที่สุดในโคราชครับ